สวัสดีครับ พบกับ sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ซี วี League ระหว่างเวียดนามกับฟิลิปปินส์ซึ่งหลายคนก็อยากจะดูนะครับว่าฟิลิปปินส์เนี่ยจะสู้เวียดนามได้ดีมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยโอ้โหสู้กับไทยจนไทยแย่เลยนะครับ เกมรับก็ดีเกมเสิร์ฟก็ดี รับตบหรือก็คือการยืนตำแหน่งเขาเนี่ยถือว่าดีมากๆนัดนี้ก็แน่นอนนะครับว่าคือยังไงซะเวียดนามก็ชนะแหละแต่ว่าจะชนะแบบดูดีหรือว่าทางฟิลิปปินส์จะสู้ได้มากน้อยแค่ไหนแต่ให้ดูรูปนี้นะครับต้องบอกว่าอีโกนู บอสโกวิชยังอายเลยทีเดียวจากการเหินทะยานตบบีหลังสามเมตรของทาง Bich Tuyen ก็เหมือนที่ผมเคยพูดไว้นะครับหรือเหมือนที่ใครเคยเห็นแล้วก็ได้ดูแหละว่าเขาเนี่ยกระโดดห่างจากเส้นสามเมตรมากแล้วก็ พื้นที่รันเวย์ของเขาเนี่ยวิ่งแค่นิดเดียวนะครับกระโดดเหินตบเลยปกติถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็คือจะต้องวิ่งทีนิดนึงแล้วก็ทำท่าแบบวิ่งเลยแต่ของเขาเนี่ยเหมือนค่อยๆเดินเดินแล้วก็ speed ให้ไวขึ้นเร่งให้ไฟขึ้นนิดนึงก่อนกระโดดคือเป็นคนที่ทรงพลัง <laughs> X Woman แท้ๆเลยทีเดียวนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ X Men นะครับนี่ X Women เซตแรกแน่นอนนะครับว่าจัดทัพใหญ่ทั้งสองฝั่งทางเวียดนามก็ส่ง Bich Tuyen ลงมาเลยทีเดียวเพราะว่าใน วี ที วี ครับนี่ทางก็คือฟิลิปปินส์นี่สู้คนมากๆนะครับสู้เต็มที่เลยแล้วก็เป็นเวียดนามนะครับที่ตบเอาตบเอาแต้มขาดมากๆสู้กันแบบว่าไม่ได้เลยนะครับห่างไปเรื่อยๆแถมเวียดนามก็โชว์เกมรับที่ดีมากๆโดยเฉพาะเหงียนคันดังนะครับ ลูกเหมือนตบแรงๆอย่างโซโลมอนตบใส่เหงียนคันดังยืนรับเฉยๆแล้วก็ลูกรับได้นิ่งมากๆคือผู้หญิงเนี่ยตบแรงยังไงมันก็ได้ประมาณนี้แหละแล้วก็คือทางเวียดนามเนี่ยรับเสิร์ฟรับตบทีมเวิร์กหรืออะไรเนี่ยเหมือนทีมไทยเลยเหมือนทุกอย่างนะครับเพราะก็ก็คือมีความสามารถเรื่องวอลเลย์บอลรองๆจากไทยเอาจริงตอนนี้ถ้าเกิดว่าถ้าจะชนะไทยก็ไม่แปลกนะครับผมอาจจะต้องทำใจกันนิดนึงแต่ว่า เซตแรกเนี่ยเวียดนามไล่ขาดตบขาดมากๆ ยี่สิบห้าต่อสิบสาม เซตที่สองเวียดนามก็ยังดูดีกว่านะครับก็คือ Bich Tuyen ก็กลับมาลงเหมือนเดิมแล้วก็แต้มเนี่ยค่อนข้างห่างในระดับหนึ่งเลยทีเดียวห่างกัน สี่ห้า แต้มแล้วก็รักษาระยะก่อนที่ในช่วงท้ายเซตเนี่ยทางโค้ชเหงียนตวนเกตจะเอาทางจะเอา Bich Tuyen ออกแล้วก็เอาเกี่ยวจริงลงมาบ้างซึ่งเกี่ยวจริงก็ทำหน้าที่ได้ดีแต่ว่าก็กลายเป็นว่าฟิลิปปินส์เนี่ยก็พยายามขยับเข้ามาเหมือนกัน ยังไงก็ตามแต่ครับทางฟิลิปปินส์ไล่ไม่ทันก็แพ้ไปในเซตนี้อีก ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า เวียดนามนำสองเซตนะครับเซตสามเนี่ยเกมก็สูสีดูดีกว่าเดิมสำหรับทางฟิลิปปินส์คือในสนามเนี่ยกองเชียร์ฟิลิปปินส์ก็เยอะเอาจริงๆคืออ่าก็จะมีชาวฟิลิปปินส์นี่แหละมาทำงานในประเทศไทยเยอะนะครับ <laughs> เป็นครูสอนอังกฤษบ้างหรือเป็นครูสอนเต้นหรือว่าอะไรบ้างส่วนเวียดนามก็น่าจะมีแหละแต่เท่าที่เห็นเนี่ยก็คือกองเชียร์ฟิลิปปินส์ก็เชียร์เต็มที่ในเซตที่สามเนี่ยก็สู้กันได้สูสีไม่ห่างหรือว่าอะไรกันมากนะครับแล้วทางโค้ชเหงียนเนี่ยอาจจะอยากจะลองอยากจะลองของนะครับก็คือลองผู้เล่นหรือว่าอะไรเนี่ยก็มีการเอาวีทินุควินลงมาเอามาแทนเหงียนที่เวียนนะครับแล้วก็เอาเกียวจริงก็คือช่วงช่วง ต้นเกมจนถึงก่อนก่อนจะท้ายเกมนิดนึงนะครับประมาณแต้มสักสิบกว่าสิบสี่ สิบห้าหรือสิบห้า สิบหกเนี่ยก็เอา Bich Tuyen ออกเอาเกี่ยวจริงลงมาอีกคือซึ่งจริงๆตอนที่เปลี่ยนเนี่ยมันไม่ได้ขาดเหมือนเหมือนช่วงเซตที่เซตที่สองคือเซตที่สองมันมีช่วงห่างอยู่แต่ว่าเซตที่สามเนี่ยแต้มมันบี้ๆกันก็คงอยากจะลองแท็กติกนะครับว่าจะผู้เล่นสำรองจะสามารถทำได้หรือว่าอะไรหรือเปล่าไปไปมาๆนะครับก็แต้มมันบี้กันอยู่แล้วฟิลิปปินส์เอาชนะในเซตนี้ได้นะครับขึ้นก่อน ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสอง ก่อนที่เบเลนจะเสิร์ฟออกแล้วเวียดนามก็เสิร์ฟออกกลับก็เป็น ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ทำให้ฟิลิปปินส์แย่งเซตได้เช่นกัน จริงๆวันนี้ทั้งเจินที่ทันทุยแล้วก็เหงียนที่ Bich Tuyen ทำได้ดีนะครับรวมไปถึงเหงียนที่เอียนก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรแต่อย่างใดแต่ว่าทางฟิลิปปินส์ก็ดูดีขึ้น เซตที่สี่ฟิลิปปินส์สู้ไม่ไหวนะครับเพราะว่าเวียดนามเนี่ยกลับมาส่งชุดใหญ่ลงยาวๆก็คือ Bich Tuyen คราวนี้ไม่ออกเลยนะครับแล้วก็เร่งเครื่องตลอดคือ Bich Tuyen แน่นอนว่านอกจากกดดันบล็อกได้แล้วยังตบได้สูงขณะที่ทางฝั่ง ฟิลิปปินส์ก็มีพาโลมาต้านะครับซึ่งก็จริงๆถือว่าเซฟบล็อกได้ดีแต่ว่าความคล่องแคล่วของฟิลิปปินส์เอาจริงพูดของของเวียดนามนะครับเอาจริงแบบว่าพูดแบบกลางๆเลยนะครับพูดแบบว่าไม่ได้เข้าข้างไทยหรือไม่ได้ไม่ได้ ก็คือก็ แบบว่ากลางๆไม่ได้มีอคติกับทีมไทยด้วยหรือไม่ได้เข้าข้างฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เวียดนามรูปร่างดีขึ้นนะครับแล้วจากที่เหงียนตัวเกียรติเขาเขาพูดนะเขาเก็บตัวซ้อมกันมีให้วิ่งขึ้นเขามีให้อะไรต่างๆนักกีฬาคล่องเหงียนที่เอียนเนี่ยสูงหนึ่งร้อยแปดสิบแต่ว่าคล่องแคล่วเลยรูปร่างดีแล้วเทคนิคการรับมือเดียวอันนี้สำคัญมากๆนะครับเพราะบางทีลูกที่เป็นลูกเหยียดลูกเหยียดเหยียดเนี่ยรับมือเดียวเขาทำกันได้ดีรวมไปถึงเหงียนคันดังก็รับได้ดีคล่องแคล่วหรืออะไรต่างๆจริงๆก็ต้องบอกว่าน่าหนักใจเพราะเราไม่ full team ซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับว่า ถ้า ในชุดของเราเนี่ยถ้า ถ้าเป็นผู้เล่นถ้าเล่นได้แบบเหมือนนัดที่เจอแคนาดาผมก็มองว่าเราน่าจะชนะได้แหละแต่ว่ารายการนี้เนี่ยต้องดูว่านักกีฬาดาวรุ่งเนี่ยจะคลายความกดดันได้มากน้อยแค่ไหนแล้วถ้า full team ผมก็ว่าเราน่าดีอยู่แต่ว่าเขาก็ดูคล่องแคล่วมีความมั่นใจแล้วก็แต้มทิ้งฟิลิปปินส์มากๆเลยนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดเลยคือทุกชาตินะมีการพัฒนาก็จริงรวมไปถึงเวียดนามแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีคนนี้ ไม่มี Bich Tuyen นะครับ ก็คือต่อให้พัฒนาได้ดีแค่มากน้อยแค่ไหนรูปร่างดีศักยภาพดีหรืออะไรต่างๆเนี่ยจริงๆเรื่องเทคนิคทักษะวอลเลย์บอลเราดีกว่าอยู่แล้วแต่ว่าเวียดนามก็มีคนนี้เราให้ดูนี่ครับลูกนี้เขากำลังโดดตบ ดังนั้นจุดที่เขากระโดดมาเนี่ยกระโดดมาประมาณนี้ กระโดดโดดประมาณนี้นะครับห่างจากเส้นสามเมตรเยอะมากๆอะไรมันจะขนาดนั้นนะครับแล้วก็ลงด้วยสุดท้ายเซตนี้ครับเวียดนามทุบขาดเลยทีเดียวแล้วก็ชนะไปได้สามต่อหนึ่งครับผม ครับก็ทำให้เวียดนามเนี่ยได้บวกมาอีกอย่างที่ผมคำนวณให้ก่อนหน้านี้นะครับก็คือสี่กว่าๆเนี่ยนะครับก็จะอันดับขึ้นมาแซงสวีเดน มาอยู่ที่อันดับที่ยี่สิบสามครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ